โควิด สิบเก้า โรคติดต่ออันตราย ฝ่าฝืนประกาศของผู้ว่าราชการจังหวัด มีผลอย่างไร สืบเนื่องจากสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทย ทำให้มีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตจำนวนมาก กระทรวงสาธารณสุขจึงออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องชื่อและอาการสำคัญของโรคติดต่ออันตราย ฉบับที่สาม พ.ศ. สองห้าหกสาม ลงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกสาม กำหนดให้โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่ออันตราย ตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ หลังจากนั้นกระทรวงสาธารณสุขได้ออกประกาศอีกหลายฉบับ เช่น ประกาศแต่งตั้งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ ตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พ.ศ. สองห้าห้าแปด ฉบับที่สาม พ.ศ. สองห้าหกสาม และฉบับที่สี่ พ.ศ. สองห้าหกสาม ซึ่งในประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่สามดังกล่าว ในข้อ หก วงเล็บหนึ่ง ได้กำหนดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ ตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พ.ศ. สองห้าห้าแปด เฉพาะในเขตท้องที่ที่ตนมีอำนาจหน้าที่ดูแลและรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการ ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ เราจึงได้เห็นประกาศของจังหวัดหลายจังหวัดที่ลงนามโดยผู้ว่าราชการจังหวัด เรื่องสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว เป็นเวลาประมาณ สอง สัปดาห์ นับตั้งแต่วันประกาศจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยในประกาศส่วนใหญ่จะระบุว่าด้วยสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อันเป็นโรคติดต่ออันตราย พบการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ป่วยอย่างรวดเร็ว การควบคุมโรคอย่างทันเวลา และจำกัดการชุมนุมของประชาชน เพื่อไม่ให้การแพร่ระบาดขยายวงกว้าง จึงจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อลดโอกาสในการแพร่ระบาดของโรคในสถานที่ต่างๆ ที่มีความเสี่ยงสูง อาศัยอำนาจตามมาตรา สามสิบห้า วงเล็บหนึ่ง พระราชบัญญัติโรคติดต่อ พ.ศ. สองห้าห้าแปด ผู้ว่าราชการจังหวัดโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด จึงสั่งให้ปิดสถานที่ดังนี้เป็นการชั่วคราว หนึ่ง สถานประกอบกิจการอาบอบนวดและนวดแผนโบราณ สอง สถานประกอบกิจการอาบน้ำ อบไอน้ำ อบสมุนไพร สาม สถานบันเทิง และสถานประกอบกิจการโรงมหรสพ ได้แก่ โรงภาพยนตร์ โรงมหรสพ โรงละคร สี่ สถานประกอบกิจการ สถานที่ออกกำลังกาย ห้า สถานบริการ และสถานประกอบการที่เปิดให้บริการในลักษณะที่คล้ายกับสถานบริการ หก สนามกีฬา สนามมวย สถานที่เล่นการพนันชนไก่ ดังนั้น ประกาศของผู้ว่าราชการจังหวัดดังกล่าว ซึ่งอาศัยอำนาจตามมาตรา สามสิบห้า วงเล็บหนึ่ง พระราชบัญญัติโรคติดต่อ พอศสองห้าห้าแปด ที่บัญญัติว่า มาตรา สามสิบห้า ในกรณีที่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วน เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ของโรคติดต่ออันตราย หรือโรคระบาด ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด หรือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร มีอำนาจในพื้นที่ความรับผิดชอบของตน ดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง สั่งปิดตลาด สถานที่ประกอบหรือจำหน่ายอาหาร สถานที่ผลิตหรือจำหน่ายเครื่องดื่ม โรงงาน สถานที่ชุมนุมชน โรงมหรสพ สถานศึกษา หรือสถานที่อื่นใด ไว้เป็นการชั่วคราว ผลของการฝ่าฝืนคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดในกรณีนี้ก็คือ มาตรา ห้าสิบสอง ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัด หรือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ตามมาตรา สามสิบห้า ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ดังนั้น หากท่านพบเห็นว่าสถานที่หรือกิจการใดตามที่กำหนดไว้ในประกาศดังกล่าว ไม่ปิดทำการเป็นการชั่วคราว ตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัด เจ้าของกิจการนั้นๆ ย่อมต้องรับผิดตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พอศสองห้าห้าแปด มาตรา สามสิบห้า ประกอบมาตรา ห้าสิบสอง ท่านสามารถร้องเรียนไปยังทางจังหวัดหรือแจ้งเจ้าพนักงานตำรวจได้ ทั้งนี้สถานที่ที่ถูกสั่งให้ปิดเป็นการชั่วคราวในจังหวัดต่างๆ แต่ละจังหวัดอาจแตกต่างกันไปบ้างในรายละเอียด ขอให้ท่านตรวจดูประกาศในจังหวัดของท่าน ว่ามีสถานที่หรือกิจการใดที่ถูกมีคำสั่งให้ปิดบ้าง ขอให้พวกเราช่วยกันเป็นหูเป็นตา และใช้ความระมัดระวังในการอยู่ในที่ชุมชนที่มีความเสี่ยง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อร้ายแรงนี้ และขอให้รอดพ้นจากวิกฤตนี้ไปได้อย่างปลอดภัยทุกคนนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงาน Ad-lib law ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Ad-lib law ให้ด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆเด็ดๆให้ดูกันค่ะ สำหรับวันนี้ Ad-lib law ไปก่อน สวัสดีค่ะ